สวัสดีครับ หมอตีนะครับนายแพทย์พิสุทธิ์ปิยกิรติกุลนะครับ จาก Dr. Wellness สำหรับคลิปนี้นะครับ จะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับความสมดุลของฮอร์โมนนะครับ ก็คือจริงๆแล้วเนี่ยคนไข้คนหนึ่งที่มาปรึกษานะฮะเราได้รับการตรวจฮอร์โมนเนี่ยอาจจะยังไม่ทราบนะว่าทำไมเราถึงต้องตรวจหลายๆตัว คือหมอจะสรุปให้ฟังง่ายๆนะครับ ก็คืออันที่1เนี่ยเรารู้จักกันอยู่แล้วฮอร์โมนเพศชายหรือเทสโทสเตอโรนนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยสาเหตุของภาวะที่น้องชายสู้ไม่เต็มที่หรือว่าอ่อนกลางคันอย่างเงี้ยฮะหรืออารมณ์ทางเพศเนี่ยเริ่มลดลง อาจจะมาจากฮอร์โมนตัวอื่นๆที่ไม่ใช่ฮอร์โมนเพศชายเพียงตัวเดียวก็ได้ ซึ่งฮอร์โมนเหล่านั้นเนี่ยที่เจอบ่อยๆเนาะปัญหาได้แก่ฮอร์โมนเพศหญิงครับผู้ชายเราเนี่ยจริงๆก็มีฮอร์โมนเพศหญิงนะแต่ถ้าฮอร์โมนเพศหญิงเนี่ยมันเยอะเกินไปมันก็จะไปรบกวนกระบวนการนี้ได้นะครับรวมไปถึงฮอร์โมนแห่งความเครียดเนาะไม่ว่าจะเป็นคอร์ติซอลหรือฮอร์โมนที่เอาไว้ต้านความเครียด DHEAS เนี่ยครับสองฮอร์โมนเนี่ยทั้งฮอร์โมนเพศหญิงและฮอร์โมนแห่งความเครียดเนี่ยครับถ้ามันไม่สมดุลเนี่ยมันก็จะไปรบกวนฮอร์โมนเพศชายในการทำงานได้เช่นกันหมอยกตัวอย่างให้เข้าใจง่ายๆเลยเช่นคุณผู้หญิง เครียดนานๆเครียดเรื้อรังหรือว่าต่อให้เป็นพวกคนทำงานหนักพักผ่อนไม่พอประจำเดือนเขาจะเลื่อน ในผู้ชายล่ะในผู้ชายเนี่ยถ้าเครียดหนักๆเครียดเรื้อรังพักผ่อนไม่พอเรื้อรังไปนานๆฮอร์โมนแห่งความเครียดเริ่มสะสมสะสมแล้วมันผิดปกติแล้วน้องชายจะเริ่มไม่ค่อยสู้อารมณ์ทางเพศจะเริ่มลดลงรวมไปถึงมันก็จะมีเขาเรียกว่า เสื่อมหย่อนกลางคันนะครับเพราะฉะนั้นฮอร์โมนตัวนี้ก็สำคัญเพราะฉะนั้นก็เลยมีประโยชน์ในการตรวจให้ครบนะครับผมหากใครมีคำถามนะครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาที่ช่องทางข้างล่างนี้ได้เลยเนาะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ